สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ recap หลังเกมนะครับวอลเลย์บอลชายไทยแลนด์ลีกนะครับ 2024-25 นะครับก็เดินทางกันมาถึงในนัดชิงอันดับที่ 3 นะครับเป็นการเจอกันของทาง ประเสริฐนิกรกุลนะครับลงสนามพบกับพิษณุโลก VC ลงเล่นกันไปเมื่อวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมนะครับ 2568 เวลาบ่าย 2 ที่ MCC Hall The Mall บางแคนะครับก็มาไล่เลียงบทสรุปของเกมการแข่งขันในรอบชิงอันดับที่ 3 ของทีมชายกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผลการแข่งขันทุกคนคงทราบกันไปแล้วนะครับอยู่กับผมนิกนะครับแล้วก็น้องฟลุ๊กสหัสวัฒน์สมศรีนวลนะครับแฟนพันธุ์แท้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประจำปี 2023 สวัสดีน้องฟลุ๊กครับ
สวัสดีครับพี่นิกครับ
ครับผมมาดูทีมชายนิดนึงนะครับก็อาจจะ ไม่ได้อยู่ในเรตติ้งที่สู้ทีมหญิงได้แต่กลายเป็นว่าพอมาจนถึงรอบชิงอันดับที่3แล้วเนี่ยก็เป็นคู่ที่แม่ยกเยอะทั้งคู่ฟลุกทั้งทางประเสริฐแล้วก็พิษณุโลกเนี่ยแน่นอนเขายืนหนึ่งอยู่แล้วในเรื่องของกองเชียร์แต่ประเสริฐก็ไม่เป็นรองนะเมื่อวานนะก็ขนมากันเยอะนะ
ใช่ครับเชียร์สนุกด้วยครับ
ก่อนเกมบรรยากาศมันดูคึกคักมากเลยนะปีนี้นะ
ใช่ครับ
นะฮะ
เขาก็ใส่กันเต็มมาตลอดพี่คู่นี้มันแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเท่าเท่ากัน ถ้าเทียบวัดตัวตัวอะไรเงี้ยเท่าเท่ากันเลยไม่ได้แบบหรือมีใครเหลื่อมกับใครมากอะไรเงี้ยครับ
แล้วค่อนข้างสูสี
แล้วมันแบบมาเจอกันในรอบที่แบบ มันต้องมีคนหนึ่งที่ต้องไปกับคนหนึ่งที่ต้องอยู่อย่างเงี้ยครับ
คือถ้าทั้งสองทีมเล่นกันในสมมติเล่นกันในรอบชิงชนะเลิศอาจจะยังไม่ได้เกรงกันเท่ากับชิงอันดับที่3นะ
อืม อ่าอันนี้ใช่ครับใช่
คือมันเหมือนว่ามันยังไงอย่างน้อยมันมาถึงโอ้มันเกินคาดกันทั้งคู่อันนี้คือที่3คือโอ้มันอยู่ในเป้าของทั้งคู่นะ มันอยู่ในแบบมันต้องเอาให้ได้นะครับนี่คือความมันของการชิงที่3นะหลายคนมองเป็นคู่ประกอบรายการแต่จริงๆไม่ใช่นะการชิงอันดับที่3ในหลายครั้งมันกว่าชุดคู่ชิงชนะเลิศเยอะแยะไปนะฟุกนะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
นะฮะจริงๆคู่นี้เจอกันมาในฤดูกาลปกติก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับแต่ว่า ในรอบ Final Four เนี่ย ที่วันนั้นใครจำกันได้เขาเจอกันในนัดสุดท้ายของฝั่งชายนะครับทางประเสริฐต้องการที่จะชนะต้องการ2เซตเพื่อที่จะปิดเกมพิษณุโลกให้ได้แล้วก็จะไปหลบนครราชสีมาเจอทางไดมอนด์ฟู้ดประเสริฐได้เซตแรกไปก่อนแต่ว่าโดนพิษณุโลกรวบไป3เซตหลังก็เลยประเสริฐไปจบอันดับที่4ต้องไปเจอโคราชแล้วก็แพ้ในรอบรองไปก็เลยหล่นมาเล่นในนัดชิงอันดับที่3นะครับขณะที่ทางพิษณุโลกเองก็
ครับ
ไปเจอไดมอนด์ฟู้ด ก็อาจจะเป็นคู่แข่งที่ทางพิษณุโลกเองต้องการแต่ว่าในรอบรองชนะเลิศก็ต้องยอมรับว่าทางไดมอนด์ฟู้ดวันนั้นเนี่ยก็ดีจริงแล้วก็ถือว่าอยู่ในวันที่ทางนักกีฬาของทางไดมอนด์ฟู้ดวันนั้นก็ถือว่า top performance กันทุกคนพิษณุโลกก็เลยไม่ได้เซตมานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าสูสีแหละคู่นี้เนี่ยเจอกันไม่เคย3เซตอะ3นัดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็สังเกตได้ว่าตั้งแต่ก่อนเกมว่าอาจจะไม่จบใน3เซตก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
เอาไปดูการจัดตัวนิดนึงนะครับประเสริฐนิกรกุลวันนี้เลือกออกสตาร์ทโดยมือเซตวรโชตินะครับอินแสนจากราชมงคลธัญบุรีนะครับเป็นมือเซตตัวเล็กนะครับดาวรุ่ง
ใช่
นะครับแล้วก็หัวเสาจากกฤษถนอมน้อยกับ วรินทร์คำชูนะครับบอลเร็วจักริดจันไตรกับน้องเนพีรพัฒน์พรหมจานบีหลังออกสตาร์ทภูสิทธิ์โพนรินทร์นะครับแล้วก็ลิเบโร่เป็นทางน้องท็อปจักรพงษ์ทองกลางนะครับ น้องเจพี่เจมส์ <laughs> แต่น้องเจมส์พี่เจมส์จิรายุไม่มีชื่อนะครับนัดนี้นะครับก็นั่งเชียร์น้องๆอยู่ข้างสนามก็
ครับ
น่าจะเป็นนัดแรกในฤดูกาลที่นัดแรกๆอาจจะก่อนที่เคยได้พักมาที่ทางจิรายุไม่ได้เล่นก็อาจจะเป็นกลยุทธ์อะไรบางอย่างของทางโค้ชยุทธนาดีรักษาเขานะครับอะไรอัพนี้ของทางประเสริฐนิกรกุล
ครับ
เป็นยังไงจริงๆจริงๆเปลี่ยนไป2ตำแหน่งที่เขาเคยใช้มาก็คือมือเซตที่ปกติจะเป็นน้องดังแต่น้องดังต้องยอมรับว่าน้องดังเนี่ยรับราชการแล้วก็เวลามาซ้อมกับทีมเนี่ยค่อนข้างน้อย
ครับ
นะฮะส่วนเจมส์จิรายุเองก็อันนี้ฟุกมองไงว่าพอถึงแมตช์สำคัญที่มันต้องใช้พละกำลังแล้วทางโค้ชก็เลยตัดออกไปเพื่อที่จะเพิ่มความสดของทางภูสิทธิ์มองอย่างนี้ไหมหรือว่ามองในมุมไหน
ก็มีผลครับพี่เพราะว่าพี่เจมมันต้องดูว่าโค้ชอะต้องการอะไรในตัวนักกีฬาครับคือบางทีเขาอาจจะอยากใช้ความสดเข้าสู้หรือว่าคืออย่างพี่เจมส์กับพี่มอสอะมันเขามีสไตล์คนละสไตล์กันคือพี่เจมส์แบบเน้นหนัก แต่ว่าพี่มอสแบบ เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับต้องดูว่าโค้ชอะอยากได้แบบไหน
คือ มอสก็อารมณ์ตีเป็นเครื่องจักรนะยกมาตีได้ทั้งเกม5เซตก็ตีได้
สไตล์ไหนครับ ใช่ครับ
ได้แต้มไม่ได้แต้มไม่รู้แต่เจมส์จะสไตล์ก็เน้นทุกลูก
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ด้วยอายุอานามก็กำลังจะ38แล้วก็มันก็ไม่เหมือนเดิมแหละแน่นอนแหละจังหวะอะไรมันก็ช้าลง
ใช่
speed บอลก็อาจจะตกลงไปบ้าง
ครับ
เรื่องร่างกายก็อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาทางจิรายุเองก็หลักๆเท่าที่เราเห็นมาเนี่ยก็จะอยู่กับทีมราวๆ1เซต ในเซตแรกแล้วก็
ครับ
ช่วงเซตที่2สักครึ่งนึงแล้วก็ จะหายไป
ครับ
นะฮะ ขณะที่ทางพิษณุโลกของทางโค้ชช้างกำพลศรีโพนะครับ มือเซตเซอร์ไพรส์นะพี่ว่าออกสตาร์ทโดยทางน้องบอสกิตติกรบุญสุขคือหลายคนยังไปเรียกกฤษฎีกรนะครับคือพี่เคยถามชื่อน้องมาแล้วภาษาอังกฤษอาจจะอ่านอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆน้องชื่อกิตติกรบุญสุขนะครับเคยสัมภาษณ์ในรายการวอลเลย์บอลยูแชมเปี้ยนคัพนะครับแม้กระทั่งโฆษกสนามก็ยังประกาศชื่อผิดนะครับกิตติกรบุญสุขนะครับที่เหลือมีทางหัวเสาเป็นทางกิติทัศน์กับ
ครับ
สุวิทย์มหาสิริโยธินนะครับบอลเร็วชยุทธกับในส่วนของ ประเสริฐไม่ใช่เซตแรกเขาออกสตาร์ทโดยชยุทธคงเรืองกับชุติพงษ์ม่วงเก่าน้องบีมนะครับแล้วก็บีหลัง
ครับ ครับ
เป็นทางเพชรปัญญาบุตรสำริดนะฮะออกสตาร์ทก่อนแล้วก็ลิเบโร่เป็นทางนักครินทร์อินทนูกับบุญชัยเชื้อตะวันงามแล้วก็เอาทาง
ครับ
ศิวดลสรรหาธรรม ไปเล่นเป็นหัวเสาคอยลงมารับบอลเปลี่ยนเสิร์ฟคล้ายๆกับน้องแอมกนกวันของทางไทยแทนไอ้กลยุทธ์ของทางโค้ชช้างที่เอาศิวดลไปใส่เสื้อเป็นผู้เล่นไม่ใช่ไม่ใส่เสื้อลิเบโร่นี่เป็นกลยุทธ์ลักษณะไหนน้องฟุก
ครับ ก็เขาทีมเขามีตัวรับที่ดีสามตัวครับพี่แล้ว มันจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรคือมันจะส่งลิฟต์สามคนมันไม่มีมันจะทำไม่ได้มันไม่สามารถทำได้เขาก็เลย เอาอย่างเงี้ยมันก็ถูกแล้วครับคือเราต้องดูว่าโค้ชอะต้องการอะไรถ้าเกิดเราคิดว่าตัวตีเราอะพร้อมแล้วมีคือหมายถึงว่าพอมีหนึ่งมีสองแล้วอะมันดีแล้วคนที่สาม
ก็ลงมารับอย่างเดียว
ก็ยังดีอีก ก็ยังดีอยู่แล้วก็เอาคนที่สี่โควต้าของหัวเสาเนี่ยครับมาให้คนที่รับบอลดีแทนเพื่อเอาไปเปลี่ยน
แล้วพวกนี้มักจะเสิร์ฟดีใช่ไหมพวกลิเบโร่พวกนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ ก็ มันเป็นจะว่าเสิร์ฟดีไหมเขามันแปลกอะพี่คือเราไม่เคยเห็นเขาเสิร์ฟเนาะคนแบบคนอื่นเขาเล่นหมายถึงว่านักกีฬาทั่วไปเนี่ยเขาจะเล่นด้วยกันมานานแต่พอแบบคนที่ไม่เคยได้เสิร์ฟมาเสิร์ฟเนี่ยมันก็เป็นจังหวะใหม่เหมือนแอมกนกวรรณนั่นแหละครับที่เขาลงไปทำได้ดีอ่าใช่
คือหน้าที่เหมือนกันถ้าจะตีก็คือจะลงมาตอนอยู่แดนหลังอย่างเดียวถ้าจะตีก็ต้องตีจาก3เมตรอย่างเดียวไม่สามารถมาตีหน้ามาใกล้ตะข่ายได้ใกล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 ้เสาได้
ใช่ครับ ใช่
นะฮะก็ ประมาณนี้ใน line up ของทางพิษณุโลกมือเซตรู้สึกว่าแปลกใจไหมที่ทางโค้ชช้างเลือกใช้เจ้าบอสก่อนเนาะก่อนทางเจ้ากั๊ก
สำหรับฟูอะก็แปลกครับแต่เราไม่ทราบเหตุผลเนาะ ว่าว่าทำไมถึงใช้อันนี้ครับแล้วก็แต่ถามว่าแปลกไหมอะสำหรับฟุกแปลกเพราะว่าปกติพี่กางจะยืนหลักมาตลอด
แล้วกั๊กจะได้เปรียบในเรื่องของหน้าบล็อกด้วย
อ่า ใช่ครับ
นะฮะ
แต่เราไม่รู้เหตุผล
เอาไปกันที่รายละเอียดของเกมเลยแล้วกันนะครับไปกันทีละเซตก็ได้อ่ะเซตแรกฟุกม้วนเดียวของทางประเสริฐนิกรกุลพิษณุโลกก้อมแก้มเข้ามาได้เต็มที่ก็คือ2คะแนนแล้วก็ไม่เคยน่าจะแทบจะไม่เคยขึ้นนำได้ด้วยตั้งแต่ช่วงเข้าคะแนนที่10เป็นต้นไปอ่ะเซตนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ โดยรวมพิษณุโลกออกสตาร์ทเซตแรกไม่ค่อยดีแทบจะทุกๆแมตช์เลยอะครับก็
ทุกครั้งเลย
<laughs> ใช่ใช่ ก็เลยคิดว่าน่าจะยังไม่ตื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
แต่ประเสริฐเขาสตาร์ทเลยเขาเอาแต่แต้มแรกเลย
เขาเครื่องติดก่อนตลอดใช่ครับ
ขนาดในเซตแรกเนี่ยจักรินถนอมน้อยคะแนนไม่ออกนะ นะครับแต่ว่าก็ยังไปได้เรื่อยๆนะก็ยังได้ในส่วนของภูสิทธิ์กับน้องไอ้มันชื่อเล่นชื่ออะไร
อืม วารินทร์ครับป๊อกป๊อกครับป๊อก
ไอ้ป๊อกน้องป๊อกช่วยกันตีคะแนนพาทางประเสริฐนิกรกุลปิดเซตแรกไปค่อนข้างขาด 25-19 คะแนนแล้วก็ในส่วนของทางพิษณุโลกเองก็ก่อความผิดพลาดค่อนข้างเยอะด้วยนะในการทำ errors แล้วก็เป็นคะแนนของทาง ประเสริฐเพราะว่าประเสริฐทำคะแนนที่นักกีฬาของฝั่งตัวเองทำกันเนี่ยจาก 25 เนี่ย กี่คะแนนแล้วฟุก 12 คะแนนเอง
ทำไป 12 สิบสองครับ
นั่นคือพิษณุโลกช่วยไปครึ่งนึงอ่ะ
ครับ
<laughs> นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นความชัดเจนที่เกิดขึ้นในเซตแรกส่วนพิษณุโลกเองเนี่ยทำคะแนนเองเนี่ยเยอะกว่าประเสริฐนิกรกุลที่ทำคะแนนเองในเซตแรกอีกนะฟุก6 4 10 14 15 คะแนน
ใช่ใช่ครับ ใช่
<laughs> แต่ดันผิดพลาดเองกันเยอะไง
ใช่ครับตีเสียเยอะ
คือวอลเลย์บอลไม่ได้สู้กันด้วยการตีตุ้มตั้มตุ้มตั้มเป็นคะแนนอย่างเดียวมันสู้กันด้วยเรื่องของการบีบให้คู่แข่งก่อความผิดพลาดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
สำคัญไหมการก่อความผิดพลาดเนี่ย
มันหลายองค์ประกอบพี่อย่างบางทีบางทีมอ่ะเขาเสิร์ฟดีแล้วบีบให้เล่นบอลแรกยากพอบอลแรกยากปุ๊บ ตีทิ้งเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าใช่ครับนั่นแหละมันคือการบีบให้เขาเล่นยากครับ
ครับ กลายเป็นว่าเซต2ครับทางโค้ชช้างปรับ line up ครับเอารัชนนท์วงน้อยลงมาตีบีหลังนะครับแทนทางน้องเพชรปัญญาเอาประเสริฐปิ่นแก้วมาเล่นบอลเร็วคู่กับทางชุติพงษ์ม่วงเก่านะฮะแล้วก็ เอาน้องกั๊กลงมาตั้งแต่ช่วงกลางเกมน้องกั๊ก ณรงค์ฤทธิ์จันทร์พิลมเฮ้ยเซตนี้
ครับ
เหมือนเราดูหนังคนละม้วนกับเซตแรกก็คือบีบให้ประเสริฐนิกรกุลเล่นยากขึ้นแล้วทางบอลหลักของทางพิษณุโลกอ่ะ มาทุกคนเลยอ่ะฟุก สั้นก็เดินได้เซตเนี้ย
ครับ ก็ เนี่ยมันกลับมาเป็นธรรมชาติของเขาเรียกว่าเหมือนเป็น line up ปกติของทางพิษโลกแล้ว
อืม
เออก็เลยมันก็เลยจะมีความเข้าขากัน
อืม
บ้างครับใช่ใช่
อืม ประเสริฐเองเซตนี้ที่หายไป คือ การเดินสั้นนะคะแนนจริงๆเซตแรกก็ไม่ได้เยอะแต่เซตนี้ก็ พอๆกันแต่ว่ากลายเป็นว่าการเดินสั้นของประเสริฐหายไปเหมือนประเสริฐเองก็อย่างที่เราเคยทำ preview อาจจะไม่ได้เคยคุยกับพี่โดยตรงแต่ว่า คือประเสริฐเองสู้ทีมอื่นด้วยบอลหลักอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
เหมือนเซตนี้ทางพิษณุโลกเองเขาก็ล็อกทาง บอลหลักของทาง ประเสริฐนิกรกุลได้มากขึ้นวลินทร์หายไปจากเกมเซตที่2ถูกไหม
ครับ
นะครับ ภูสิทธิ์ยังตีได้แต่ว่าก็ต้องพยายามก่อนเซตแรกจักรินถนอมน้อยยกระดับขึ้นมาในเซตนี้แต่
ครับ
สุดท้ายแล้วมวลรวมคือพิษณุโลกเฉียบคมกว่าแล้วก็คะแนนก็ทิ้งได้ตั้งแต่ช่วงกลางเซต
ครับ
ก็เลยเป็นอันว่าพิษณุโลกกลับมาได้ ตีเสมอ1-1เซต25-20นะครับ เซตที่3เซตที่สำคัญมากเลยอ่ะ คือตอนก่อนเริ่มเซตที่3เนี่ยนะฮะ
โอ้อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
โอ้นาทีนั้นเนี่ยแม้กระทั่งพี่เจมส์จิรายุที่นั่งดูเกมคู่นี้อยู่กับพี่คือมีความกังวลว่ามันจะไปเป็นภาพจำเหมือนในช่วงที่รอบ
ครับ
Final Four และสุดท้ายที่ได้เซตแรกไปก่อนแล้วรูปเกมมันออกมาทรงเดียวกันเลยที่ข่มเขาได้เซตแรกแล้วก็ทีมก็ค่อยๆ
ครับ
down ลงมาอ่ะฟุกเล่าแล้วกันเซตนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็อย่างที่เราคิดไว้เลยครับคือมันเกือบจะเป็นหนังม้วนเดิมแล้วครับพิษณุโลกอะทำเกมมาดีตลอดตลอดทั้งเกมเลยมาจนมาท้ายเซต ก็ยังนำอยู่ครับพี่จนแต้ม24ก็ยังนำอยู่แต่
24-21
เป็นแต้มอาถรรพ์จริงๆครับ24-21
คือไอ้ทีมนำนี่มันกลัวแต้ม24มากนะแต้ม23ไม่เคยกลัวกันเลยนะ
ใช่พี่24-21เป็นแต้มอาถรรพ์มากจริง
แล้วบอลผู้ชายอะฟุกคือว่าคุณพลาดได้ 2-3 ทีอะ
ๆใช่ครับเขาตอนนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่พี่กักแจกบอลเนาะแล้วมันเพื่อนก็ตีเสีย อ่ะ
อืม
พอตีเสียเสร็จปุ๊บตอนนั้นน่ะ โค้ชช้างก็เปลี่ยนพี่กักออกไปแล้วก็เอาคนใหม่เอาน้องบอสลงมาพอน้องบอสลงมาปุ๊บ
อืม
จังหวะเกมมันก็เปลี่ยนอีกอะครับพี่
ครับ
เออมันก็เลยเขาก็ยังตีเสียอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ตีไม่ตาย สุดท้ายตามมาดิวครับ
แล้วเซตนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตามมาทั้งเซตนะครับแทบจะไม่เคยได้ขึ้นนำเลยนะครับประเสริฐนิกรกุลเนี่ย
ไม่มีจังหวะขึ้นนำครับ
แม้กระทั่งช่วง technical timeout แรกเนี่ยยังห่างอยู่ในระดับ4คะแนน5คะแนนด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ก็เพียงแต่ว่าต้องชื่นชมทางประเสริฐนิกรกุลก็พยายาม คือมันกัดฟันเล่นจริงๆนะตาม21-24เนี่ยฟุกจริงๆมันตามมาทั้งเซตแล้วแต่มันเป็นแต้มที่มันเสียอีกทีหนึ่งมันจบอะกัดฟันที่จะ save block กัดฟันที่จะมาลุกกลับอะนะ
ครับ
พูดต่อในช่วงปลาย
ตัวแปรที่สำคัญของประเสริฐนิกรกุลในเซตที่สามก็คือวรินทร์ครับ
อืม
เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันว่าเซตที่สองเขาหายไปจากเกม
อืม
แต่ว่าเซตที่สามเขากลับมาระเบิดฟอร์มเก่ง
อืม
ครับพี่ตียังไงก็ได้แต้ม
เออ แล้วมีช่วงที่เอาทางณัฐพลกล้าหาญลงมาช่วยแดนหลังนี่ก็ถือว่าพี่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะ
จริงๆช่วยใช่ครับช่วยได้ช่วยเก็บบอลได้เยอะ
แล้ว จะเล่าอะไรฮาๆให้ฟังพี่เจี๊ยบณัฐพลเนี่ยปวดท้องนะครับวิ่งไปเข้าห้องน้ำข้างหลังโค้ชยุทธนาเนี่ยหันมาเอ้ยเจี๊ยบอะเจี๊ยบมา ไม่มีใครรู้ว่าเจี๊ยบไปไหนว่าเจี๊ยบวิ่งออกมาคนเดียว พี่อ่านปากพี่ยุทธนา แม่งหายไปไหนวะพี่ยุทธแม่งพูดอย่างเงี้ยมันหายไปไหนวะ แล้วพี่เจี๊ยบอะไปเข้าห้องน้ำแกก็ไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหนแกอยู่กับพี่พี่ก็เพิ่งออกมาจากห้องน้ำพอดีบอกเอ้ยนิกห้องน้ำอยู่ไหนวะที่นู่นนู่นพี่แล้วพี่เข้ามาก่อนไงพี่เสร็จจากห้องน้ำพี่เข้ามาก็มานั่งดูกับพวกฟุกก็แหละพี่ยุทธหันมาเฮ้ยเจี๊ยบลงมาเจี๊ยบ กว่าเจี๊ยบจะมาเจี๊ยบเกือบไม่ทันนะน้องฟุกนะเจี๊ยบมาในช่วงแต้ม20พอดีอ่ะ
ครับ
นะฮะอันนี้ฮามากหันมาไอ้เจี๊ยบหายไปไหนวะ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำนะครับ นะครับแขกตี้ไปซะแล้วนะครับพี่เจี๊ยบลงมาในช่วงเซตที่2มาช่วยเก็บข้างหลังให้ช่วยได้เยอะไหม
โอ้สำหรับฟูได้เยอะนะครับพี่มีส่วนมากมีผลมากเหมือนกับมีลิฟต์สองคนอ่ะ
อืม
เออใช่มันเหนียวหนึบแล้วพอ คือพอรับได้ปุ๊บแล้วยกให้วรินทร์เนี่ยอันนั้นก็ผีเข้าจริงๆครับไม่รู้ว่ามาจากไหน จริงๆพี่ตียังไงก็ได้แต้ม
ไอ้ป๊อปในวันไหนเนี่ยโดนพี่เอมมาด่าตีไม่ได้นี่ทั้งเกมคะแนน2คะแนนก็เคยมีมาแล้วตีเป็น10 20นะ
ใช่
วันไหนตีได้ก็เอามันไม่อยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
นะฮะอย่างในกีฬามหาลัยรอบรองนี่โอ้โห2คะแนนถ้วน ตีมันทั้งเกม20
จริงเหรอ
30ลูกไม่เป็นคะแนนแต่วันไหนมาก็ถือว่าเอาอยู่ยากเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็พิษณุโลกขึ้นนำ24-21โดนตีเสมอนะครับแล้วก็ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง25-24ก็ปิดไม่ได้กลายเป็นประเสริฐขอทีเดียวเนี่ยฟุกมันบ่อยนะวอลเล่ได้ก่อน4ที5ทีไม่ได้ทีเดียวจบเนี่ยเยอะนะ
เป็นเขาเรียกว่ามันคือความสนุกของวอลเลย์บอลนะพี่
อืม
นะมันคู่ที่สูสีหรือว่าแบบบางทีโดนนำเยอะๆไล่ทันมันไม่มันคนละอารมณ์กับแบดมินตันนะแบดมินตันบางทีแบบ12เท่าแล้วบางทีก็21-12ไปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
มัน 10แต้มได้แต่ว่าวอลเลย์บอลอ่ะ มันน้อยไง
อืม
เออมันคือความสนุกมันคือความ เขาเรียกเสน่ห์ของกีฬา
ครับ
เออครับ
ก็เลยโดนปาดไปโอ้โหฟลุกจริงๆพี่ดูบรรยากาศ หลังจากจบเซตที่3ปุ๊บพี่เห็นเลยการเดินเคลื่อนทัพการเดินย้ายฝั่งของทางนักกีฬาทั้งสองทีมพิษณุโลกแบบ อันนี้ขอโทษใช้คำแรงหมดอาลัยตายอยากเลยอะ คือมันยังมีเกมให้เล่นต่อนะแต่นักกีฬาแบบโอ้โห
เพราะ
fail มากเลยอะ พี่ดูสีหน้าแต่ละคนอะ
มันมันมันอืม
คือโค้ชช้างพยายามแล้วอะโค้ชช้างพยายามแล้วอะที่แบบว่าจะดึงลูกทีมขึ้นมาเฮ้ยเรามันยังไม่จบมันยังมีคือเราเป็นรองเซตหนึ่งมันยังมีให้เล่นต่อแต่นักกีฬามันเดินมาด้วยความที่ว่า
มันก็ fail อ่ะพี่
เหมือนเมื่อกี้ออกจากบ้านแล้วแบบ ทำเงินหายไปแบบ หลายหมื่นอะ เงินหายจากกระเป๋าอะอะไรเงี้ยเงินทำกระเป๋าตังค์หายอะมันเครียดมากเลยอะ
ครับ ใช่พี่
เนี่ยมันแก๊ปมันนิดเดียวจริงๆนะฟุกนะแล้วมันสวิงกลับมาที่ฝั่งประเสริฐที่โอ้เซตที่3กูมอบไปแล้วแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีกูได้เซตอะ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยแก๊ปนิดเดียวมันทำให้บรรยากาศของเกมบรรยากาศของทีมมันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
มันฟื้นคืนชีพตายแล้วฟื้นพี่
แล้วนั่นน่ะโอ้มันส่งผลต่อการเล่นในเซตที่4ชัดเจนเลยไหม
อืมครับ สำหรับบุ๊กมันคือแรงเหวี่ยงของเกมจริงๆครับคือมัน
อืม
นั่นแหละเหมือนคนจะตายแต่ว่าเอา ลืมปิดฝาโลง อยู่ดีๆฟื้นขึ้นมา
เออ
เซตที่สี่กูมีชีวิตกลับมาแล้วเว้ย
เออ
มาและเออก็เลยทุบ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 เลยครับ
แล้วที่เคยปิดจักริดถนอมน้อยได้ในช่วง3เซตอ่ะเซต1ปิดสนิทเซต2เซต3ปิดได้ครึ่งนึงเซตที่4จักริดถนอมน้อยนี่โอ้โหกลายเป็นว่า สบายบือสะดือโบเลยเหมือนบล็อกของทางพิษณุโลกเองช้าไป
ครับ
step หนึ่งตลอดแล้วก็ดักผิดตลอด
หลบหน่อย หลบหน่อยพระเอกมาครับ
โอ้โหน้องมอสมือร้อนไฟลุกในช่วงเซตที่4นะครับ ก็ไม่มีอะไรเซตที่4ก็มันเหมือนเป็นภาวะการเล่นที่ทางพิษณุโลก move on ไม่ได้ จากเซตที่ 3
เหมือนกับ
ชัดเจน
ใช่ครับก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนปล่อยแล้วแต่ว่ามันก็ไม่แต่ว่านักกีฬาสู้นะครับแต่หมายถึงว่ามันเหมือนกับแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือทางนู้นเขาขึ้นสุดแล้วอะถูกปะล่ะ
ใช่
คือถ้าเป็นแมตช์ในฤดูกาลปกติที่มันไม่ได้มีผลอะไรในเรื่องของการลุ้นเข้ารอบใน พี่ว่า ประเสริฐก็จะไม่สุดขนาดเนี้ยถูกไหม
อ่าใช่ครับ
ถ้ามันเป็นการเจอกันแบบว่าแข่งกันเป็นรายแมตช์อะนะแต่นี่มันคือเกมการแข่งขันนะตัดสินไงประเสริฐเขาใจเขามาทุกคนแล้วอะแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้เล่นน่ะ
ครับ
นะครับวิรุธนี่เต้นแล้วเต้นอีกนะฟุกนะ
อ่าแต่ว่าเขาได้ลงเขาคือ keyword ที่สำคัญในเซตที่สามนะพี่
ท่าเต้นกิ้งก่าเขานะ <laughs> เออ อืม
เพราะว่าเขาบล็อกปิดเซต ใช่ไหมครับใช่เนาะ
อืม
บล็อกปิดเซตเออนั่นแหละ
อืมนะฮะ
เขามีความโดดเด่นใช่ครับ
เออวิรุธในเซตที่3ที่มาโฉบได้ก็คือได้วิรุธในช่วงปลายนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ มาช่วยบล็อกได้แต้มสุดท้ายอะพี่
อืม อืมนะฮะอ้าวก็จบไปเซตสุดท้ายเป็นพิษณุโลกที่แพ้ไปอีกนะครับ
ใช่
ก็สรุปผลการแข่งขันก็เป็นประเสริฐนิกรกุลเอาชนะพิษณุโลกไป3-1 25-19 20-25 27-25 และ 25-20 โอ้เราจะสังเกตเห็นเลยฟุกทั้งคู่ชิงที่3ทั้งของฝั่งชายและฝั่งหญิงนี่คะแนนที่ออกมารายเซตนี่เกือบจะเลข2นำหน้า ทุกเซตทุกทีมนะ แล้วไปถึงเลข3ก็มีในของฝั่งหญิง มันเป็นเกมที่คุณภาพสูงจริงๆนะ อืม
ครับ
อืม นะฮะ ไปดูใบคะแนนนิดนึง เดี๋ยวให้ฟุกพูดถึง performance นักกีฬารายคนนะครับ ของทางประเสริฐก่อนผู้ชนะนะครับจักริดถนอมน้อย 22 คะแนน น้องมอสเป็นไงวันนี้
ก็เซตแรกอะน้อง น้องไม่ค่อยได้มีบทบาทเนาะแต่พอน้องพอเหมือนเขาเรียกว่าอะไรพี่พอ performance ทีมมันดีขึ้นอะน้องก็ พระเอกเป็นพระเอกของทีมอยู่แล้วครับน้องก็เป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้ว
อืม
ก็เลย มา
ฉายแสง
มาเขาเรียกอะไรมาใส่ใจในช่วงสุดท้าย
อืม อืม
ครับ
นะครับ ภูสิทธิ์นี่พี่มอสบ้างพี่มอส19คะแนนทำหน้าที่แทนพี่เจมส์วันนี้เป็นกัปตันด้วย
ก็ ตามมาตรฐานครับตามมาตรฐาน
อืม
เขาเป็นมาตรฐานแบบนี้ดีอยู่แล้วก็บอกแล้วว่าเขาบุกได้เรื่อย
คือขอ ให้ฟิตร่างกายดีๆแล้วกันนะภูสิทธิ์นะ
ๆใช่ครับเพราะว่าในอดีต
ขอให้ร่างกายเขาไม่มีอาการบาดเจ็บอ่ะ
ในอดีตก็เป็น best score เป็นอะไรปกติเลยแล้วใช่
อื มนะครับ อีกคนนึงน้องป๊อกวลินทร์ที่ยืมมาจากเมืองพล13คะแนนอืม
โอ้โห อันนี้ก็อย่างที่บอกครับระเบิดถ้าวันไหนมาคือมา <laughs> วันไหนวันไหนไม่มาก็เรานอนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออนะฮะไปหาอะไรกินดีกว่าไหม
ใช่
<laughs> เออนะครับผมก็โอเคที่เหลือมีใครอยากชมเชยเป็นพิเศษไหมของทางประเสริฐนิกรกุล
อืมให้พี่เจี๊ยบไหมครับพี่เจี๊ยบ แกลงมาช่วยบอลรับอะไรเงี้ย
ปิดทองหลังพระ อืม
ใช่ มาช่วยเก็บช่วยรับก็เหมือนมิดิโบโลสองตัว
อืม คือหน้าที่ของแก ไม่ได้ถูกพูดถึงแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นหรอกไม่ได้มีตัวเลขอะไรขึ้นมาในใบสกอร์หรอกแต่ว่า คือต้องนั่งดูเกมแล้วจะรู้ว่าสำคัญขนาดไหนถูกไหม
ใช่ครับ
อืมอืม
แต่ว่าเสียดายเสียดายอย่างหนึ่งเสียดายประเสริฐนิกรกุลคือในฤดูกาลปกติอ่ะเขามีการจ่ายบอลเร็วจ่ายบอลไหลที่เยอะกว่านี้แต่พอตั้งแต่รอบไฟนอลโฟร์มาเหมือนแบบฟูไม่รู้นะเขาเปลี่ยนเหมือนในสายตาคนดูมันเหมือนเปลี่ยนสไตล์การเล่น
อืม อืม
จากที่เคยเล่นบอลเร็วได้ดีบอลห่างตะข่ายก็ยิงได้บอลเหมือนตามน้ำบอลตามน้ำเหมือนนุสราปลื้มจิตอย่างเงี้ยพี่
อืม
มันหายไป
ครับ
มันออกบอลโครงสร้างเยอะครับ
อืมโอเค
ใช่ มันเหมือนการเล่นมันไม่สวยงามเหมือนแต่ก่อน
ครับ ก็เดี๋ยวต้องเป็นสิ่งที่ทางประเสริฐเขาก็ต้องไปว่ากันต่อสำหรับแผนงานในปีหน้านะครับพิษณุโลกครับเบอร์หนึ่งของทีมเป็นทางน้องโบกัสครับสุวิทย์มหาศรีโยธินหรือว่าสุวิทย์อบูบากาโชครับ25คะแนนเดอะแบก
ครับ ครับ
โอ้ในช่วงการ recap เราแทบไม่ได้พูดถึงเลยช่วยเยอะมากน้องฟุกน้องโบกัส
ครับก็เขาในปีเนี้ยมันเหมือนเป็นปีทองของเขาเลยตั้งแต่
ตั้งแต่ได้ MVP ที่ยูลีก
กีฬามหาลัย ใช่ครับแล้วก็กีฬามหาลัยมาต่อเนื่องเขามีการพัฒนาที่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับ ใช่
ก็
ก็เนี่ยเด็ก
อีกสัก 3-4 ปีน่าจะน่ากลัว
คิดว่าน่าจะปีหน้าก็น่าจะเป็นปัญหากว่านี้แล้วนะครับ
โอ้โห นะครับทั้งในระดับลีกแล้วก็ระดับกีฬามหาลัยใช่ไหม
ใช่ครับใช่พี่
<laughs> นะครับเบอร์2ของทีมครับน้องก๊อตครับ19คะแนนครับ
โอ้วันนี้ต้องชื่นชมนะครับคือเขาอะทำหน้าที่ทั้ง เป็นตัวหลักในเกมรับ ในการรับเสิร์ฟอะไรเงี้ยครับแล้วก็เมื่อวานเนี้ยตอนแพ้ก็แบบเขาก็หลั่งน้ำตาเลยก็รู้สึก สงสารนะเนาะเขาแบบตั้งใจมากพี่
พิษณุโลกนี่ที่จำไม่ผิดในตั้งแต่รอบสัก 4-5 ปีหลังก็ไม่เคยหลุดนะที่3นะมีบางปีขึ้นไปถึงอันดับที่ 2
อ่าใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายเขาคงผิดหวังในตัวเองเสียใจเป็นเรื่องปกติครับ
โอเคนะครับอ่ะนี่ก็ที่เหลือนี่ก็เป็นคะแนน2หลักของทีมที่เหลือจะเป็นหลักหน่วยหมดมีใครที่อยากจะพูดถึงเพิ่มเติมของทางพิษณุโลกไหม
ใช่ อืม มือเซตไหมครับ
มือเซตบอสกับกั๊ก
ใช่ก็เราก็ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่อะครับพี่ก็เป็นสองมือเซตหลักของทีม ที่แบบว่าเป็นผลัดกันลงแต่ว่าน้องบอลอาจจะลงน้อยหน่อยก็ถือว่ามาช่วยกันได้ก็โอเคนะครับ
คือพี่ว่า
เล่นผสมผสาน
พิษณุโลกคะแนนมันกระจุกอยู่ที่2คนเยอะไปหน่อยมันต้องมีอีกสักตัวหนึ่งอย่างอนุชพรหมจันทร์เองเมื่อวานไม่มีคะแนนแล้วก็อย่างเพชรปัญญาเองเนี่ยน่าจะคะแนนเยอะกว่านี้น่าจะมีลุ้นกว่านี้
อ่าใช่ครับยังไม่มีบีหลังที่
มีหลังก็เป็น
จะช่วยออกสกอร์
ตอนหลังก็เป็นรัชนนท์ก็เป็นลูกศิษย์ คนหนึ่งของทางโค้ชเอมม่าใช่ไหม
ครับ
เคยอยู่ที่เมืองพลวีซีมาเหมือนกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับperformance
ครับ
นักกีฬานะครับขณะที่สถิติโดยรวมของเกมครับ เกมนี้เนี่ย บล็อกพอๆกันประเสริฐได้ไป8นะครับแล้วก็พิษณุโลกได้ไป10นะครับการเล่นเกมบุกประเสริฐตีไป111ได้มา56ก็ครึ่งหนึ่งนะฟุกนะ ตีเสีย
ครับ
19นะครับ พิษณุโลกเองก็ตีไป10 112ตีพอๆกันเลยอะเยอะกว่าทีเดียวแล้วก็ได้ไป54ก็5ประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ตีเสียไป18สถิติใกล้เคียงนะคะแนนมาถึงออกมาแบบนี้นะ
ครับ ใช่ครับ
นะครับตีเสีย มากน้อยกว่ากันนิดเดียวนะครับแล้วก็เสิร์ฟ ace ประเสริฐได้ไป4แล้วก็พิษณุโลกได้ไป2นะครับแต่พิษณุโลกจะเสิร์ฟเสียเยอะกว่าประเสริฐไป4ลูกก็คือ16-12 ครั้งนะครับก็จบการแข่งขันลงไปเป็นทางประเสริฐนิกรกุลได้อันดับที่3แล้วก็พิษณุโลกได้อันดับที่4อ่ะสรุปภาพรวมของเกมนี้อีกสักครั้งหนึ่ง
ก็สำหรับฟุกก็ มันเขาแบกความกดดันนะพิษณุโลกเขาแบกความกดดันอยู่ครับก็เพราะว่าตัวเองก็ที่สองที่สามที่สองที่สามมาตลอดใน5 ปี6 ปีหลังมาครับก็เขาก็อาจจะคาดหวังเป้าหมายของทีมก็คงจะอยากยืนหนึ่งในสามแหละแต่ว่าประเสริฐอ่ะเขาเป็นทีมน้องใหม่เขาก็ถ้าได้ก็เป็นกำไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับมันอารมณ์เดียวกับ โคราชกับแฮนด์อินแฮนด์พี่ อืมนั่นแหละมันอารมณ์เดียวกันพิษณุโลกอาจจะเล่นด้วยความกดดัน ว่าแบบฉันต้องได้ยืนโพเดียมอะไรเงี้ยครับแต่ก็นั่นแหละมันก็แล้วมันประจวบเหมาะกับ มันไม่มีคนช่วยทำคะแนนอีกคนนึง
ก็คือจูนอมรเทพหายไปก็สุดท้ายแล้วก็ อาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ทางพิษณุโลกอาจจะดูบางลงมานิดนึงในฤดูกาลนี้แต่ว่า
ใช่ครับ
ทาง ทีมงานเขาก็บอกพี่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่ามันก็อ่ะโอเค ในรูปเกมอาจจะไม่ได้เสียหายแต่ว่าในแง่ของผลการแข่งขันมันก็ชี้ออกมาว่าสิ่งที่ทีมเคยทำได้ในปีนี้มันก็ drop ลงมานะในแง่ของผลอย่างเดียวนะในรูปเกมเขาอาจจะดูดีขึ้นก็ได้
ครับใช่
เพราะว่าเขาก็มีการกระจายบอลที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวไปพัฒนากันต่อไม่มีปัญหาครับวอลเลย์บอลลีกมีให้แข่งทุกปีมีรายการอื่นก็มีนะครับถ้วยกอรายการกีฬาภายในอะไรก็ถือว่าเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับอ่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่
ขอบคุณมากๆน้องฟุกที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันในเกมการแข่งขันคู่นี้นะครับวันนี้ก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในวันสุดท้ายแล้วก็
ครับผม
นอกจากแมตช์การแข่งขันของทั้งรอบชิงชนะเลิศทีมชายและทีมหญิงเนี่ยก็จะมีในส่วนของการประกาศรางวัลแต่ละตำแหน่งนะครับแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจากทางจินตหรา พูนลาภด้วยใครที่อยู่ในย่านบางแคเอกชัยมหาชัยพระราม2อะไรก็อ่ะฟุกเรียนเชิญอีกสักครั้งหนึ่ง
ก็อยากให้มาเชียร์นะครับวันนี้ถึงแม้ว่าภูจะคาดการณ์ว่าคนจะเต็มแต่ก็อยากให้มาแบบล้นๆเลยครับพี่มันจะได้สนุกเนาะเต้นเบียดกันไปเลย
อืม อืม เพิ่มมูลค่าให้ลีกของเรา
นะเต่า ใช่เต่างงเต่างอยอะไรมาเต้นด้วยกันได้เลยครับถ้าเจอฟุกก็แวะทักทายได้เมื่อวานนี้มีคนทักเยอะแยะเลยไหว้อย่างกับสอสอเลยครับตั้งแต่เดินเข้าไป
ตั้งแต่มาเป็นกูรูกับพี่นี่มีคนแซวมากขึ้นไหม
<laughs> ก็ มีครับแบบคนก็แบบ เอ๊ะมันก็มีผิดบ้างถูกบ้างนะพี่มันก็มีผิดบ้างถูกบ้างเราก็แบบบางแต่เราก็ไม่ได้แบบเราก็มองจากทัศนะของเราแต่ว่าเราก็เคารพคนอื่นนะครับคือบางอย่างมันก็
เออ ครับ
เราอะเราจริงๆผมก็ยังประสบการณ์น้อยอาจจะอ่านไม่ขาดอาจจะไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยก็
อืมอืมอืม
อาศัยเท่าที่ได้นี่แหละพี่แต่ก็ดีใจนะที่แบบมีคนยังสนใจในผลงานของเราอะไรเงี้ย
อืม โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปแล้วเดี๋ยวหลังเกมของทีมชิงชนะเลิศทีมหญิงคู่ระหว่างสุพรีมโคราชเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนในวันจันทร์นะน้องฟุกนะเดี๋ยวนั่งดูเก็บรายละเอียดมาให้ครบเลยนะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
คู่นี้นะครับเดี๋ยวมาว่ากันแล้วก็ขอให้ ทั้ง4ทีมที่จะลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศทั้งชายแล้วก็หญิงประสบความสำเร็จทุกทีมแล้วกันเราก็เอาใจช่วยละนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ